รีเจลนะคะ ไม่เพียงทำให้คุณแม่นะคะ เกิดสุขภาวะ แล้วก็ความสบายภายใน ตลอดทั้งวันในการทำกิจกรรมของคุณแม่ค่ะ แต่รีเจลนะคะ ยังช่วยให้ความสัมพันธ์ทางเพศเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ เตียงหักหลังคลอดเพราะไม่อยาก featuring สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ เข้าใจนะคะว่าคุณแม่หลังคลอดเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้าง เพราะแม่จ๋าเองเนี่ยก็เป็นแม่ลูกสองนะคะ ไหนจะเหนื่อยเลี้ยงลูก อดหลับอดนอน บางทีต้องทำงานบ้านด้วย จะให้มีกระจิตกระใจอยากจะมาทำกิจกรรม อยากจะมา featuring กันเนี่ย มันก็ไม่ค่อยอยากจะมีค่ะ และคุณแม่บางคนนะคะ ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้น นอกจากเหนื่อยเลี้ยงลูกอ่อนเพลียแล้วนะคะ ยังเจอกับปัญหาฮอร์โมนแปรปรวนหลังคลอดนะคะ ก็จะเจอกับปัญหาช่องคลอดแห้งค่ะ ยิ่งทำให้ไม่อยากมีกิจกรรมกันเข้าไปใหญ่เลย แต่เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ละเลยไม่ได้ค่ะ มันเป็นเรื่องจำเป็นของชีวิตคู่ค่ะ เพราะถ้าละเลยเมื่อไหร่นะคะ เตียงอาจจะหัก เตียงอาจจะพังได้เลยนะคะ คุณแม่ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ในคลิปนี้เรามีวิธีแก้ไขค่ะ คุณแม่หลังคลอดคนไหนนะคะ ที่กำลังเจอกับปัญหาช่องคลอดแห้งจนไม่อยากมีกิจกรรมกับคุณสามี มาฟังคลิปนี้กันค่ะ ปัญหาช่องคลอดแห้งของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยเป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยเลยค่ะ หลายๆคนเป็นกันอยู่นะคะ เพราะเนื่องจากสาเหตุมันมาจากการที่ฮอร์โมนแปรปรวนค่ะ เพราะในช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนมันจะขึ้นสูงมากค่ะ แต่พอหลังคลอดนะคะ ฮอร์โมนสองตัวนี้เนี่ยมันจะลดต่ำลงไปทันทีเลยค่ะ ยิ่งถ้าคุณแม่คนไหนนะคะ เดิมเนี่ยเป็นคนที่ไวต่อความรู้สึกอยู่แล้วพอฮอร์โมนมันแปรปรวนนะคะ คุณแม่จะมีอาการเครียดได้ง่ายมาก ยิ่งถ้าหากว่าช่วงท้องหรือหลังคลอดใหม่ๆเนี่ยไม่ได้รับการดูแลเท่าไหร่นะคะ คุณแม่บางคนอาจถึงขั้นมีอาการซึมเศร้าได้เลยค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าอาการซึมเศร้าหลังคลอด หรือมาม่าบลู และนอกจากฮอร์โมนสองตัวนี้แล้วนะคะ ที่ทำให้คุณแม่นะคะ มีร่างกายจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ มันยังมีอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ นั่นก็คือในช่วงที่คุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะมีการสร้างฮอร์โมนโปรแลคตินออกมาจากต่อมใต้สมอง เพื่อกระตุ้นให้คุณแม่นะคะมีเต้านมที่ขยายขึ้น พร้อมที่จะผลิตน้ำนมให้กับทารก แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เจ้าฮอร์โมนโปรแลคตินตัวนี้นะคะ ก็ทำให้คุณแม่เนี่ยมีความรู้สึกอารมณ์ทางเพศลดลงค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ คุณแม่หลังคลอดเนี่ยช่วงนี้จะยังไม่มีการตกไข่ เพราะร่างกายกำลังสร้างน้ำนมเพื่อเลี้ยงดูบุตร ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของคุณแม่จึงลดลงอย่างมากเลยค่ะซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะช่องคลอดแห้ง ช่วงนี้นะคะ คุณแม่ก็จะมีอาการผนังช่องคลอดบางลง การผลิตน้ำหล่อลื่นน้อยลง การมีกิจกรรมในช่วงนี้จึงอาจทำให้คุณแม่มีอาการเจ็บมากกว่าปกติค่ะ ก็ทำให้คุณแม่นะคะ ไม่มีความสุขในการมีกิจกรรม ก็เลยไม่อยากมีค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ก็อาจใช้เวลาประมาณ หก สัปดาห์ ในการที่ร่างกายนะคะ จะกลับมาหลั่งฮอร์โมนเป็นปกติ แต่บางคนนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่ให้นมบุตรก็จะใช้เวลานานกว่านั้นค่ะแล้วลองคิดดูนะคะว่า หก สัปดาห์หลังคลอด หรือบางคนเนี่ยนานกว่านั้น ไม่มีอารมณ์เลย ช่องคลอดก็แห้ง มีกิจกรรมแล้วไม่มีความสุข แล้วสำหรับสามีล่ะ จะต้องรอนานขนาดไหน แม่จ๋าขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะคะ ในการแนะนำวิธีดีๆสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่กำลังเจอกับปัญหาช่องคลอดแห้งค่ะ มาแก้ปัญหาช่องคลอดแห้งด้วยนวัตกรรมใหม่จากรีเจลกันค่ะ รีเจลนะคะ เป็นเจลสูตรน้ำใช้เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นภายในช่องคลอดโดยเฉพาะ และยังช่วยในการเพิ่มสารหล่อลื่นของช่องคลอดอย่างใกล้เคียงธรรมชาติค่ะ ช่วยในการคืนสมดุลของกรดด่างภายในช่องคลอดให้เหมาะสม รีเจลนะคะ ไม่เพียงทำให้คุณแม่นะคะ เกิดสุขภาวะ แล้วก็ความสบายภายใน ตลอดทั้งวันในการทำกิจกรรมของคุณแม่ค่ะ แต่รีเจลนะคะ ยังช่วยให้ความสัมพันธ์ทางเพศเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ รีเจลนะคะ ตัวเจลหนึ่งหลอดเนี่ยจะออกฤทธิ์ให้ความชุ่มชื้นภายในช่องคลอดได้ยาวนานถึงสามวันค่ะ จึงช่วยบรรเทาอาการได้ดีกว่าการใช้สารหล่อลื่นทั่วไป ที่เพียงแค่บรรเทาอาการแค่ชั่วคราวค่ะ รีเจลมีส่วนประกอบสำคัญเป็นน้ำบริสุทธิ์ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆที่อ่อนโยนต่อช่องคลอดค่ะ จึงไม่สร้างความระคายเคืองให้กับช่องคลอด และไม่ทำปฏิกิริยากับถุงยางอนามัย ปราศจากส่วนผสมของฮอร์โมน จึงมั่นใจได้ในความปลอดภัยค่ะ กลไกการทำงานของรีเจลนะคะ มอบความชุ่มชื้นแบบสามขั้นตอน ด้วยกลไก Triple Action ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เนื้อเจลเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแผ่นฟิล์ม เคลือบภายในผนังของช่องคลอด สร้างความชุ่มชื้นให้กับช่องคลอดทันทีที่ใช้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เนื้อเจลเนี่ยจะปล่อยน้ำเข้าสู่เนื้อเยื่อ สร้างความชุ่มชื้นและยืดหยุ่นแก่ผิวชั้นในอีกชั้นหนึ่งค่ะ และขั้นตอนที่สามนะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าภายในที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกไปค่ะ เผยผิวใหม่ที่ยืดหยุ่นและกระชับ ปรับสมดุลกรดด่าง และคงความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึงสามวันต่อการใช้หนึ่งหลอด เพราะโดยปกติแล้วนะคะ ช่องคลอดของเราเนี่ยจะมีภาวะเป็นกรดอ่อนๆ ค่า พี เอช balance อยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด ถึง สี่จุดห้า แต่ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะคะ แล้วค่า พี เอช เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเปลี่ยนช่วงวัย หรือมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกาย รีเจลนะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนของผู้หญิงอย่างลึกซึ้งค่ะ เขาจึงออกแบบให้รีเจลมีสภาวะเป็นกรดอ่อนๆ ซึ่งเหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมภายในช่องคลอดค่ะ เพื่อเข้าไปช่วยทำหน้าที่ในการปรับสมดุลภายในช่องคลอดได้เป็นอย่างดีค่ะ เมื่อช่องคลอดของเรานะคะ เกิดสุขภาวะที่ดีก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อภายในช่องคลอดค่ะ วิธีการใช้รีเจลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี เพราะการใช้รีเจลที่ถูกต้องนะคะ จะช่วยให้คุณได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นค่ะ เนื่องจากรีเจลหนึ่งหลอดนะคะ มอบความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึงสามวัน เพราะฉะนั้นนะคะ จึงแนะนำให้ใช้รีเจลหนึ่งหลอดทุกๆสามวันค่ะ หรือใช้หนึ่งหลอดหยุดเว้นสองวัน ทำแบบนี้นะคะ ติดต่อต่อเนื่องกันประมาณสองสัปดาห์ และแนะนำให้ใช้ติดต่อต่อเนื่องไปอีกประมาณสิบสองสัปดาห์นะคะ เพื่อปรับสมดุลภายในช่องคลอดให้กลับมาชุ่มชื้น แล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ และจะสังเกตได้นะคะว่าอาการแห้งระคายเคือง แสบภายในช่องคลอดจะค่อยๆลดลง แล้วก็หายไปค่ะ และเมื่อภาวะช่องคลอดแห้งกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ แนะนำให้ใช้รีเจลดูแลต่อเนื่องในระยะยาวค่ะ เพื่อคงความชุ่มชื้นให้ยาวนาน โดยสามารถพิจารณาเว้นระยะความถี่ในการใช้ลดลงได้นะคะ เช่น อาจเหลือสัปดาห์ละหนึ่งหลอด และสามารถหยุดใช้ได้เมื่อคุณแม่นะคะ เกิดความพึงพอใจต่อผลลัพธ์ที่ดีแล้วค่ะ รีเจลนะคะ ผ่านการทดสอบแล้วก็ได้มีการทำการศึกษาที่ตีพิมพ์ลงวารสารทางการแพทย์ เก้า การศึกษาค่ะ ได้รับการรับรองว่าสามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเยื่อบุช่องคลอด ช่วยปรับสภาพกรดด่างของช่องคลอด จากด่างให้ไปเป็นกรด เป็นการป้องกันการรุกรานของเชื้อโรค ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของช่องคลอด และปรับให้ช่องคลอดมีสุขภาวะที่ดีขึ้น ด้วยการใช้รีเจลหนึ่งหลอดทุกสามวันจนครบสิบหกวัน และได้รับการรับรองมาตรฐานจากอย.และเป็นผลิตภัณฑ์อันดับต้นๆที่แพทย์แนะนำให้ใช้ เพื่อแก้ไขและบรรเทาอาการช่องคลอดแห้งค่ะ สำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือว่าสาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังเจอกับปัญหาช่องคลอดแห้ง ทำให้มีอาการเจ็บแสบระคายเคืองภายในช่องคลอด โดยเฉพาะถ้าหากว่าอาการนั้นนะคะ เริ่มส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์แล้วนะคะ อยากได้รีเจลนะคะ ไปช่วยแก้ปัญหาภาวะช่องคลอดแห้งนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อรีเจลได้ที่ห้องจำหน่ายเวชภัณฑ์ โรงพยาบาลเอกชน หรือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแพทย์ทุกแห่งค่ะ ในร้านขายยา ร้านบูสก็มีนะคะ หรือสนใจติดต่อซื้อทางออนไลน์ก็สามารถติดต่อไปได้ตามที่อยู่นี้ค่ะ หรือถ้าใครนะคะมีปัญหาอยากปรึกษานะคะ ก็สามารถโทรเข้าไปปรึกษาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด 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 ค่ะ ฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ สาวๆ เมื่อเราเนี่ยดูแลผิวหน้าผิวตัวอย่างดีแล้วนะคะ ก็อยากให้ใส่ใจเพิ่มอีกนิดนึง ด้วยการดูแลผิวส่วนนั้น ด้วยการใช้รีเจลหนึ่งหลอดทุกๆสามวันค่ะ เพื่อการดูแลผิวของเราได้อย่างครบถ้วนทั้งภายนอกและภายในค่ะ อยากให้ทุกคนยิ้มได้เมื่อใช้รีเจลค่ะ